เจริญในธรรม เจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายที่มาฟังธรรม มาสวดมนต์ มาสร้างคุณงามความดี สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีเราโมทนา บุญกุศลเป็นของใหญ่นั่นเอง ที่เราได้โมทนาแล้ว มันก็ใหญ่ในจิตใจของเรา มีการสร้างทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมีก็ต้องมีเต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง ฉะนั้นกาลเวลาล่วงเลยผ่านไปช่วงแห่งวัย เราก็ผ่านไปตามลำดับนั่นเอง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 24 เดือนพฤษภาคม 2568 นั่นเอง เหลืออีก 2 วันก็วันเดือนดับนั่นเอง เดือนดับวันพระ วันโกนไม่ละ วันพระไม่ขาด คุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจ จิตใจเรามั่นคงในธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า มันให้ทานธรรมทานนี่สำคัญ วัตถุสิ่งของก็สำคัญ ธรรมทานก็สำคัญ อภัยทานก็ต้องมีด้วยนั่นเอง ถ้าเราไม่มีการให้อภัยกัน ไม่มีการมองในแง่ดี มันก็จะมองในแง่ร้าย ในแก่การเบียดเบียน แย่งกันกิน แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเป็นกามคุณเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง อย่าเอากามโทษเป็นส่วนใหญ่ ต้องเอากามคุณเป็นส่วนใหญ่ คือการเกื้อหนุน วันนี้ก็มีฝรั่งมาจากสเปน เคยบวชมาแล้วก็เอาของมาถวาย เอานมมาถวาย เอาอาหารกระป๋องมาถวาย ให้เราได้ฉันข้างบนนั่นเอง ก็มาจากเชียงดาว มาจากข้างล่างที่ถ้ำหลวงตามาแล้วก็เดินขึ้นมานั่นเอง หิ้วของมาเพื่อจะถวาย อีกคนก็พูดภาษาไทยได้ อีกคนก็พูดภาษาไทยไม่ได้ ฟังไม่ออกนั่นเอง แต่ความศรัทธาเขาก็ศรัทธาดี ศรัทธาในธรรมคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ศรัทธาในพระเจ้าพระสงฆ์ มีการอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเอง เหมือนคนไทยที่ศรัทธาตั้งมั่นนั่นเอง คนไทยที่ไม่ศรัทธาตั้งมั่นก็มี ฉะนั้นมันอยู่ที่ของเก่านั่นเอง ถ้าบุญทานการกุศลของเก่ามี มันก็จะมีไปเบื้องต้น มีในท่ามกลาง มีในที่สุดนั่นเอง ที่สุดแห่งการมีแล้วก็มีบารมีไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ไม่ประมาทในการสวดมนต์ ในการฟังธรรม ในการปฏิบัติกายวาจาใจของเรา เราก็ไม่ทิ้งไม่ขาดในการสวดมนต์อยู่แล้ว ไม่ทิ้งไม่ขาดในการแผ่เมตตา ไม่ทิ้งในการแผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวันนั่นเอง ถึงเราเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเราก็มาฟังอยู่ ถึงบางคนไม่มีโอกาสเจ็บป่วยไข้ก็ยังฟังอยู่นั่นเอง คนที่ป่วยแล้วด้วยกำลังจะป่วยอยู่ด้วย และเราทั้งหลายก็ต้องป่วยอีกด้วยนั่นเอง เกิดมาแล้วด้วยกำลังจะตายอยู่ด้วยและเราทั้งหลายก็ต้องจากโลกนี้ไปด้วยนั่นเอง เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปที่วัด ป่าห้วยหุงหลวง ที่อยู่ ตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นั่นเองเราก็ได้ไปพักอยู่คืนหนึ่งแล้วก็กลับมา ไปคืนแรกก็ไม่ได้นอนไม่หลับนั่นเองเพราะว่าไอจนถึงตีหนึ่งนั่นเองอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศร้อนเราอยู่อากาศชื้นไปเจออากาศร้อนมันเลยทำให้ร่างกายไม่ปกติไอเกือบ ตีหนึ่งตีสองนั่นเองก็ถือว่า สังขารมันไม่ได้ดังใจเราทุกอย่างอยากให้นอนหลับก็ไม่หลับไอ เกือบทั้งคืนนั่นเองกว่าจะได้นอนหลับตีสองตีสามไปแล้วนั่นเองฉะนั้นสังขารร่างกายเราบังคับไม่ได้สิ่งที่เราบังคับได้ คือบังคับให้เรากิน บังคับให้เราหายใจไว้ก่อนถ้าเราไม่หายใจมันก็ตายนั่นเองหายใจเข้าก็เกิด หายใจออกก็ตายนั่นเองนี่แหละเกิดกับตายมันอยู่ทุกลมหายใจของเรา ฉะนั้นความตายมันอยู่ที่ลมหายใจนึกถึงความตาย สบายนักมันหักลักหักหลงในสงสารมันหักโลภหลงอลมานต่างๆนั่นเองถ้าเราไม่มี การพิจารณาความตายเราก็หลงตัวลืมตายหลงกายก็ลืมว่าเราแก่ หลงผัวหลงเมียก็ลืมบุญคุณพ่อแม่หลงทำมาหากินก็ไม่ทำตามธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้านั่นเองฉะนั้นความศรัทธานั้นไม่ว่าฝรั่งมังค่าเขาก็ยังศรัทธา ในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้ามีการเรียนไตรปิฎกบ้างมีการเรียนภาษาไทย ภาษาธรรมภาษาบาลีเข้าใจในภาษาไทยเข้าใจในภาษาธรรมเลยเกิดความศรัทธาความตั้งมั่นรู้จักอริยสัจสี่นั่นเองรู้จักทุกข์พระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ไม่ใช่กำหนดหลง สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์ก็เพียรละมรรคก็ควรเจริญนิโรธเราทั้งหลายต้องทำให้แจ้งนั่นเอง นิโรธคือนิพพานเป็นสิ่งที่ดับ ทุกโศกโรคภัยทั้งหลายเราก็จะไม่มีโรคถ้าถึงความเป็นอรหันตผลแล้วไม่มีโรคทางกิเลสแล้วมีแต่บรมสุขมรมธรรมนัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับ อุปกิเลสไม่มีนั่นเองฉะนั้นเราต้องระงับอุปกิเลส16อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโสความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมัคโคความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่นมาโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชังเองเราเพียรพยายามจะไม่มัวเมา เพียรพยายามไม่จะหลงตัวลืมตายนั่นเองเราเพียรสองอย่างนี้แล้วเราก็เห็นรูปธรรม เห็นนามธรรมว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่พร้อมดับไปนั่นเองโยม ญี่ปุ่นที่ตายอยู่บ้านห้วยหุงแกก็อายุมากแล้วนั่นเองอายุตั้ง74 ปีนั่นเองท่านก็จากไปจากลูกจากเมียไปสู่ภพภูมิใหม่นั่นเอง ก่อนที่จะตายแกก็ไม่กินข้าวไม่กินน้ำมาหลายวันในที่สุดก็ล้มหายตายจากคงรู้วาระตัวเอง หมดวาระมันต้องจบมันต้องจากแล้วนั่นเองท่านก็นอนสมอยู่หลายวันนั่นเอง นี่แหละ สังขารร่างกายมันเป็นเที่ยงแท้อายุ74 75นี่ถือว่า พอดีกับ ที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่า100 ปีหมดไป ปีหนึ่ง100 ปีหมดปีหนึ่งตอนนี้โดยเฉลี่ยคน74 75ตายถือว่าเป็นกลางๆนั่นเองถ้าอายุสั้นก็50 40ลงมานี่ถือว่าอายุสั้น อายุยืนเลย75ไปถือว่าได้กำไรแล้วนั่นเองแต่ถ้าขาดทุนต้องต่ำกว่า74 73มาเรื่อยๆนั่นเองนี่แหละคนที่มีอายุต่ำ ก็ตายก่อนวัยอันควรก็มีฉะนั้นความตายไม่เลือกว่าจะอายุเท่าไหร่เกิดมาพร้อมจาก พบเพื่อพลากได้เพื่อเสียมีอีกหน่อยก็ไม่มีแล้วนั่นเอง ฉะนั้นการเรียนรู้ กายเรียนรู้ใจเรียนรู้ ปฏิจจสมุปบาทเรียนรู้ โพธิปัจจยธรรม37ประการเราต้องเรียนรู้นั่นเองถ้าเราไม่เรียนรู้เราก็สู้ศาสนาอื่นไม่ได้ ศาสนาคริสต์เขาก็ยังมีการเรียนรู้ศาสนาอิสลามเขาก็ยังมีการเรียนรู้ศาสนาพุทธเราก็ต้องรู้อริยสัจสี่มรรคมีองค์8โพชฌงค์7ภาละ5อินทรีย์5สติปัฏฐาน4สัมมาปัฏฐาน4อิทธิบาทแล้วเห็นอริยสัจสี่อย่างแจ่มแจ้งเราก็แจ้งด้วยโลกครึ่งหนึ่งธรรมครึ่งหนึ่งนั่นเอง เราจะเอาธรรมล้วนๆไม่ได้เราต้องเอาโลกครึ่งหนึ่งธรรมครึ่งหนึ่งนั่นเองแต่พระท่านไม่ติดทางโลกท่านเอาธรรมสองส่วนเอาโลกแค่ส่วนเดียวแต่โยมเขาเอาโลกสองส่วนธรรมต้องมีส่วนหนึ่งนั่นเองถ้าไม่เอาธรรมส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะ แย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันครอบครองมันก็ มีการเกิดในอบายภูมิสี่นั่นเอง จะเกิดในภายภูมิสี่มันก็ มีความทุกข์เหมือนสัตว์นรกนั่นเองมีบุญแค่สองส่วนถ้าเป็นเปรตมีบุญ3ส่วนถ้าเป็นอสุรกายมีบุญ4ส่วนถ้าเป็น สัตว์เดรัจฉานก็มีบุญ5ส่วน ถ้าเป็นคนก็มีบุญ แค่6ส่วน ถ้าเป็นมนุษย์มีบุญ7ส่วน ถ้าเป็นเทวดาก็มีบุญ8ส่วน ถ้าเป็นพรหมก็มีบุญ9ส่วนนั่นเอง ส่วนไม่ดีแค่มีแค่ส่วนเดียวนั่นเอง นี่แหละ 91 แล้วว่า 81 หรือว่าแบบไหนเราต้องรู้จากตัวเองนั่นเอง ถ้าเราไม่รู้จากตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร มันก็เนิ่นช้า มันก็เสียเวลาไปวันๆไม่สนใจเรื่องอดีต ไม่สนใจอนาคต มัวเมาในปัจจุบันแล้วก็จมก็แช่ ก็เนิ่นก็ช้าเสียเวลาไปวันๆนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเพียร เรียนรู้ศึกษากันไป เรียนรู้ ภาละคือพลัง เรียนรู้อินทรีย์ความเป็นใหญ่นั่นเอง ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง ถ้าปัญญามีสองส่วนสมาธิต้องมีส่วนเดียว ถ้าสมาธิมีสองส่วนปัญญาต้องมีส่วนหนึ่งนั่นเอง สมาธิ สมถะ วิปัสสนามันก็ไปด้วยกันนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราไม่มีวิปัสสนาไม่มีสมถะแล้วมันก็เข้าถึงความหลุดพ้นไม่ได้นั่นเอง เราไม่มีรูปธรรมนามธรรมแล้ว บุญกุศลเราไม่เพียงพอเราก็เป็น โสดาบันไม่ได้ เป็นสกทาคามีไม่ได้ เป็นอนาคามีไม่ได้ เป็นพระอรหันตผลไม่ได้นั่นเอง ผู้ที่เป็นอรหันตผลต้องละสังโยชน์10ให้ได้นั่นเอง 1 ศึกสักยทิฏฐิ 2 วิจิกิจฉา 3 ศีลตาปมาส 5 ราคะ 6 ปฏิฆะ รูปราคะ อรูปราคะ มานะอุระจากุกุจะ อวิชชานั่นเอง ละสังโยชน์10ได้ก็เป็นอรหันต์ได้ ฉะนั้นการละสังโยชน์ไม่ใช่ใครจะละได้ง่ายๆ ยังถือว่าร่างกายเป็นของเรา เราไปร่างกายก็เป็นคนจม คนแช่ คนเนิ่น คนช้านั่นเอง นี่สักกายทิฏฐิ เราต้องเรียนรู้รูปธรรมนามธรรม ถ้าเราไม่รู้รูปธรรม เราก็ติดรูปธรรม ติดนามธรรม ติดตัวกูของกู ติด ตัวสูของสู มันก็ไม่ขวนขวายสร้างอริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจนั่นเอง ฉะนั้นการที่เรา มาเรียนรู้ธรรมะ มาเรียนรู้มรรคมีองค์8 เรียนรู้ สมประทาน4เพียรกั้นสิ่งไม่ดีไม่ให้เกิดขึ้น 2 เพียรชำระสิ่งที่มันมีอยู่นั่นเอง 3 เพียรทำบุญทำกุศลทำบารมีให้ถึงพร้อม 4 รักษาบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตตสันดานนั่นเอง เราก็จะมีสติปัฏฐาน4 มีกาย มีเวทนา แล้วฝึกจิตแล้วเพื่อเข้าถึงธรรมนั่นเอง สติปัฏฐาน4จะขาดข้อใด ข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง แล้วเราก็จะมีอิทธิบาท4มีฉันทะ มีความพอใจ วิริยะความเพียร จิตตะคือการฝึกจิต วิมังสา เราใคร่ครวญว่าเราทำเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่ออะไร เราต้องถามตัวเองนั่นเอง ถ้าเราไม่ถามตัวเองทุกวันเราก็ มัวเมาในโลกในวัฏสงสาร มันก็ไม่คุ้มที่เราเกิดมา ฉะนั้นการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นได้เพราะใจสูงนั่นเอง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวขน ถ้าใจต่ำ เป็นได้แค่เพียงคน ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบถ้าเรามีครบเขาเรียกมนุษย์สา เพราะคิดถูกพูดถูกทำถูกทุกเวลาเปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่าใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิดพูดผิดทำผิดจิตประวิงทำในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใครไม่อยากตกให้รีบยก ใจตนรีบบากบั่นขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เราเกิดมาอย่าเชือนเอิญเอง ฉะนั้นเราเกิดมา เป็นมนุษย์เราต้องมนุษย์ต่อมนุษย์ หรือว่ามนุษย์ต่อเทวดา6ชั้น ชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมาน สัพพริมัสสวตีนั่นเอง สวรรค์6ชั้น พรหม20ชั้น เราก็ต้องปรารถนาสูงไว้ หรือว่าปรารถนาซึ่งความหลุดพ้นนั่นเอง ปรารถนาไม่มาเกิด ไม่มาตายอีกแล้วนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่ มีความสุขในปัจจุบันธรรม อยู่ที่ไหนเราก็ มีความสุข อยู่ที่ป่าที่เขาเราก็มีสุข อยู่ริมเงื้อมผา บิณฑบาตรูปเดียวก็มีสุข อยู่กับนกกับหมาก็มีความสุขนั่นเอง ตอนนี้นกกางเขน มาทำรังที่โรงย้อมนั่นเอง มาที่จอดรถ มาทำรังที่นั่น มันก็โชว์ทำรังให้ดู มันก็ไข่มา2ฟอง 3ฟองแล้วมั้ง นี่แหละนกกางเขนมาอยู่ใกล้เรา เราเห็นมันอาบน้ำแล้วก็คุยก็หยอกกับ นกกางเขนกับหมา คุยกับหมากับนกกางเขนไป วันๆหนึ่งเหมือนผีบ้า แต่ไม่บ้านั่นเอง ฉะนั้นเราก็อยู่กับนกกับหมาไปคุยกับนกกับหมา มันรู้ว่าเราเปล่งเสียงออกไป เสียงเมตตา มันก็มาอยู่ใกล้เรานั่นเอง มาทำรังใกล้ๆที่พักที่อยู่ของเรานั่นเอง นี่แหละสัตว์ทั้งหลาย ก็สัมผัสถึงกายที่เราไม่เบียดเบียนเขา และวาจาเราก็พูดนิ่มนวลกับเขา ไม่ว่าร้ายไม่พูดร้าย เขาก็มาอยู่ใกล้เรานั่นเอง ต่างจาก นายพราน สัตว์ทั้งหลายไม่อยู่มาอยู่ใกล้เลย เพราะมาอยู่ใกล้ก็โดนฆ่า โดนตี โดนทำร้ายนั่นเอง นี่แหละ การเมตตา เมตตาแบบไม่ วางผลประโยชน์ มันก็ทำให้สัตว์ทั้งหลายมาอยู่ใกล้เรานั่นเอง ฉะนั้นการที่เราเจริญเมตตา เจริญความกรุณา มุทิตาแล้วอุบาขานั่นเอง ไม่มีมุทิตาไม่พอยินดี เมื่อเขาได้ดีแล้วมันก็ ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง ลำเอียงสี่อย่างนี้ก็ขาดพรหมวิหารสี่ไปในตัวนั่นเอง ฉะนั้นเราจะไม่ลำเอียงเพราะรัก เพราะโกรธ เพราะหลง เพราะกลัวนั่นเอง เราจะมีธรรมวินัย เป็นการสอนให้เรามี อาจาริยศรัทธาที่ดีนั่นเอง มีศรัทธาที่ตั้งมั่น เหมือนพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ยะสัสสัทธาตถาคเต อาจาราสุปฏิทิตาศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวสีลัญจะยสะกรยานังอาริยกันตังปสังสิตังและศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้าสังเคปัสสะโทยสติอุชุภูตันจดัสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระอริยสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรงอัฏฐติโตติตังอหุอโมคันตะสะชีวิตังบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นมันตัสมาสทันจะสีรันจะ อนุญยูเชธเมทาวีสรังบุทธานาสาสนังเพราะฉะนั้นเมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาศีลความเลื่อมใสและความเห็นธรรมให้เนืองๆเอง ให้เรามีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วเราก็จะมีการรู้อดีตเป็นยังไงนั่นเองพุทธเจ้าท่านว่าไม่ให้เราติดอดีตท่านเลยเอ่ยว่าอตีตังนันวาคัมเมยานปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะเวนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังเหรังอสังปุปังตังวิธามนพรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนามหาห้าเสเนนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาสนะย่อมไม่มีสำหรับเรา นั่นน่ะถ้าเราไม่มีการเรียนรู้การเกิดการตายไม่เรียนรู้ สิ่งที่ โลกอยู่นี้เราก็จะติดโลกนั่นเองถ้าเราติดโลกแล้วมันก็เข้าถึงธรรมไม่ได้ฉะนั้นเราอย่าเอาโลกเป็นใหญ่เราต้องเอาธรรมเป็นใหญ่อย่างพระนี่ต้องมีธรรมวินัยเป็นใหญ่ไม่ใช่เอาโลกเอาญาติโยมเป็นใหญ่ไม่ใช่แต่ญาติโยมก็ต้องเกื้อหนุนพระให้พระอยู่ได้นะ ต้องใส่บาตรทำบุญต้องถวายปัจจัยพอจะได้อยู่ได้อาศัยได้นั่นเอง ฉะนั้นปัจจัยสี่นี้ก็สำคัญจีวรอาหารเสนาสนะยารักษาโรคจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นั่นเองฉะนั้นเราอยู่ไม่นาน นานไปก็ไม่มีใครอยู่ พร้อมจากนั่นเองพร้อมพัดพรากพร้อมจากลานั่นเองฉะนั้นไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าไม่นานหนาก็พลันตายนั่นเองฉะนั้นเราต้องอยู่เพื่อเกื้อกูลกันไม่ได้อยู่เพื่อจะเอาอะไรไม่ได้อยู่เพื่อจะจมแช่เนิ่นช้าเสียเวลาเป็นวันวันหนึ่งฉะนั้นเราอยู่เพื่อเกื้อกูลกัน วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัยถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเองฉะนั้นวัดกับบ้านมันก็ต้องเกื้อกูลเกื้อหนุนญาติโยมกับพระมันก็ต้องเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมนั่นเองเราก็จะเป็นผู้ที่มีกรรมบท10มี การ ระลึกถึงอนุสติ10นั่นเอง พุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ เทวดานุสติ อะไรต่างๆนั่นเอง มรณานุสติต่างๆ ที่เราต้องมีสติระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ถ้าเราไม่มีระลึกถึงลมหายใจนั้น ระลึกถึง เทวดานุสติ กายคตาสติ อุปมานุสติแล้วมันก็เข้าถึงความสงบระงับไม่ได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าท่านถึงตรัสว่าคนเรามี6จริต 1ราคะจริต 2โทสะจริต 3โมหะจริต 4วิตกจริต 5ศรัทธาจริต 6พุทธจริตนั่นเอง จริตมีตั้ง6อย่างนั่นเอง คนจะมีจริตแบบไหนเราต้องรู้นั่นเอง คนบางคนก็มีวิตกจริต บางคนก็มีศรัทธาจริต บางคนก็มีพุทธจริต ปรารถนาปัญญาอย่างเดียวนั่นเอง บางคนก็ มีราคะมาก โทสะมาก โมหะมากนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงให้เรามาเรียนรู้กาย เรียนรู้ใจไปเรื่อยๆ กายใจนี่แหละเป็นสิ่งที่ พุทธเจ้าให้พิจารณาทุกวัน ผมขนเล็บฟันหนัง หนังฟันเล็บขนผมย้อนไปอนุโลมปริโลมไปเรื่อยๆ เราก็ เบื่อ เราก็นาย เราก็คลายกำหนัด เราก็จะไม่ยินดีในกามโลก รูปโลก อรูปโลก ใครจะมายั่วยวน จะมีนางตัณหา นางราคา นางอารดี เราก็ไม่ยินดีกับเขานั่นเอง เราก็เป็นตัวของเราดีที่สุดนั่นเอง อย่าเป็นดังอารมณ์ที่มันพัด ลอยมาให้เราฟุ้งซ่าน ให้เรา ไหลไปกับโลกนั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่คนเดียวแสนสบายแต่ไม่สนุก ถ้าอยู่หลายคนถ้าอมทุกข์แสนสนุกแต่ไม่สบายนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องอยู่ แบบคนมีสติมีสมาธิมีปัญญา อยู่คนแบบคนที่มีศีลมีธรรมเสมอกัน ศีลเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน จาคะปัญญาเสมอกัน เสมอด้วย4อย่างมันถึงไปด้วยกันได้นั่นเอง ถ้าเราไม่เสมอด้วย4อย่างนี้แล้วก็อยู่อึดอัดขัดเคือง มันก็ลำเอียงเพราะรักเพราะโกรธเพราะหลงเพราะกลัวเพราะเห็นแก่ตัวนั่นเอง ฉะนั้นเราไม่เห็นแก่ตัว เราเห็นแต่ธรรมเป็นใหญ่นั่นเอง ธรรมวิจยะ มีการสอดส่องธรรมอยู่เป็นประจำ มีการสุตตมยปัญญา การได้ยินได้ฟังมาก จินตามยปัญญา การพิจารณาใคร่ครวญ ภาวนามยปัญญา พิจารณาให้เห็นว่าเป็นธาตุดิน มี 20 ธาตุน้ำมี 12 เป็นอาการ 32 นั่นเอง ธาตุน้ำ มี 12 ธาตุดินมี 20 เป็นอาการ 32 มี ธาตุไฟมีอีก 4 ไฟที่ทำให้เราอบอุ่น ไฟที่ทำให้เราแก่เราชรา ไฟที่ทำให้เราเจ็บป่วยไข้ ไฟที่ทำให้เรา ทุกข์ทรมานเจ็บป่วยไข้ล้มหายตายจากนั่นเองไฟก็มี4ลมก็มี6ลมพัดขึ้นเบื้องบนคือการเลอทางปากทางจมูกพันลมพัดลงมันได้ทางทวารหนักทวารเบานั่นเอง ลมอยู่ในท้องก็มีลมอยู่ในลำไส้ก็มี ลมพัดรอบตัวของเราแล้วลมหายใจนั่นเองถ้าเราไม่มีลมหายใจแล้วเราก็ตายจากโลกนี้ไปนั่นเองฉะนั้นลมหายใจนี่แหละเราต้องฝืนหายใจไปเรื่อยฝืนสร้างคุณงามความดีคนโบราณเขาว่าทางเตียนเตียนเวียนไปนรกนั่นเอง ทางโลกโลก ทางบากบั่นขนขวายพาขึ้นมนุษย์สมบัติ พาขึ้นสวรรค์สมบัติเพื่อไปพระนิพพานสมบัติอันเป็นที่สงัดอันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเองฉะนั้นเรายินดี เฉพาะต่อพระนิพพานเป็นที่สำราญใจไม่มีทุกข์โศกโรคภัยไม่มี กามโลกรูปโลกอรูปโลกเป็นผู้ที่ เข้าถึงนัตถิสันติปรังสุขขังนั่นเอง นี่แหละนิพพานเป็นเลข0ก็ว่าได้ เลข9เป็นเลขของพรหมเลข8เลขของเทวดาเลข7เลขของมนุษย์เลข6เลขของคนเลข5ของเลขของสัตว์เดรัจฉานเลข4เลขอสุรกายเลข3เลขของเปรตเลข2เลขของสัตว์นรกนั่นเองเพราะสัตว์นรกมีความทุกข์ มากกว่าความสุขมีความทุกข์8ส่วนมีความสุขแค่2ส่วนแค่นั้นเองถ้าเป็นเปรตก็มีความสุขแค่3ส่วนมีความทุกข์7ส่วนนั่นเองถ้าเป็นอสุรกาย มีความทุกข์6ส่วนมีความสุขแค่4ส่วนถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมีทุกข์5ส่วนสุข5ส่วนนั่นเองถ้าเป็นคนมีสุข6ส่วนมีทุกข์แค่4ส่วนถ้าเป็นมนุษย์ มีความสุข7ส่วนมีความทุกข์แค่3ส่วนนั่นเองถ้าเป็นเทวดา มีความสุข8ส่วนมีความทุกข์แค่2ส่วนถ้าเป็นพรหมมีความทุกข์ แค่ส่วนเดียวมีความสุข9ส่วนนั่นเองนี่แหละ ชั้นของเทวดาก็เลข9เช่นชั้นของ พรหมก็เลข9เช่นเทวดาก็เลข8ชั้นของมนุษย์ก็เลข7นั่นเองแต่ละเลขมันมีความหมายอยู่เราต้องเข้าใจในตัวเลขในความหมายที่พุทธเจ้า ท่านร้อยเรียงผู้รู้นักปราชญ์บัณฑิตทั้งหลายท่านร้อยเรียงให้เรามาท่องมาจำมาสวดมาสร้างคุณงามความดีเราก็จะเป็นคนที่ อยู่ที่ไหนเราก็เจริญเมตตาไปเรื่อยกรุณามุทิตาอุเบกขาใคร รักชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมเป็นพรเองการร่มเย็นด้วยศีล ด้วยธรรมนี้สำคัญแก่จิตใจของเราถ้าเรามีศีลมีธรรมมีกรรมฐานแล้วเราก็ อยู่ที่ไหนก็มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่กับหมู่พวกก็มีความสุขนั่นเองตอนนี้มีพระ หลวงพี่มหาสุรศักดิ์ท่านมาพักอยู่ 2-3 คืนแล้วนั่นเองอีก2 คืนท่านก็ได้กลับไป รักษาการเจ้าวาดที่อำเภอฝางนั่นเอง ฉะนั้นเอาแม่อายนั่นเองท่านก็จะไปที่แม่อายรักษาการเจ้าวาดไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ฉะนั้นมีหมู่มากก็เหมือนอยู่คนเดียวนั่นเองเราจะไปติดหมู่ไม่ติดคณะไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับกายกับใจของเราให้ได้เพราะเราอยู่กับกายของใจไม่ได้มันก็บ้า บ้ารักบ้าโลภบ้าโกรธบ้าหลงบ้าราคะ บ้าโทสะบ้าโมหะนี่แหละฉะนั้นวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นของเราก็มารวบรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันสวดมนต์รวบรวมกันสร้างคุณงามความดี รวบรวมกันสร้างบุญกุศลบารมีให้น้องเราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ให้พ่อเกิดแม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลายที่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนอยู่ ที่ขอให้ช่วยเหลืออยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากความลำบากความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจจงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะจงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะสุขะภาละปฏิภาณธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ